สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง เขยสกลพาลุยครับพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ กายมาเห็นเห็ดปวกพอดีพี่น้อง เอาครับ บ่อยากเว้าดังครับ อย่าเพิ่นสิได้ยินครับ เอาไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าดอกสิงามส่ำใดพี่น้อง ขนาดบ่ดังนะเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ดอกเห็ดปวกพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง พู้น พู้น คักบ่พี่น้อง โอ้ย นี่แหละครับ เพิ่นว่าบาดสิได้บินมาคือนกเจ้าพี่น้อง แวะเยี่ยม โอ้ย พี่น้อง พี่น้องนั่นพี่น้อง บ่มีแนวเอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ไดล่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ย กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้โห โอ้โห สวยงามครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้อง จิ้ม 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 นี่ครับพี่น้อง วิธีเอาพี่น้อง วิธีเอาของอันเขยสกลพาลุยพี่น้อง บ่มีแนวจิ้มพี่น้อง จกพี่น้อง จก จกอย่างเดียวพี่น้อง จก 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 บ่ได้ฟ้าวเด้อพี่น้องนี่ บ่ได้ฟ้าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฟ้าวพี่น้อง เอาขึ้นเทิงเหง้าเลยพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 เห็นบ่พี่น้องนี่ ดอกงามบ่ สวยๆเลยพี่น้อง มุกๆพี่น้อง นี่ครับ วิธีเอาพี่น้อง เสียมรุ่นใหม่พี่น้อง เสียมรุ่นใหม่ อัตโนมือ เสียมรุ่นใหม่นะพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เทื่อมีหมู่มัน โอ้ย พี่น้อง นี่เลยพี่น้อง พี่ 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 พี่น้อง พี่ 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 โอ้ย เสียมบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเวียก พอดีมาเห็นพอดีครับ โอ้ย ตัวนี้ไปพ้อกันตอนเฒ่าพี่น้อง <laughs> จูมอยู่แต่เฒ่าแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ สงสัยเพิ่นสิทานให้ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย ได้แกงน้อยหนึ่งพี่น้อง เอาครับ ผมสิพามาเบิ่งหมากไม้บาดนี้ นี่บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นหมากอีหยังครับนี่ นี่ครับ หมากนี่กินได้นะครับนี่ สุกแล้วมันสิหวานครับนี่ หมากหยังครับนี่ มันสิหวานนะครับหมากนี่ บ้านผมเอิ้นหมากตอนแล่นพี่น้อง ตอนแล่น ตอนแล่น ตอนแล่นเลยครับนี่ หวานครับ แต่เน็ด เปลือกบางๆครับนี่ เปลือกบางๆ กินได้ครับพี่น้อง หมากอันนี้กินได้ นี่ครับ นี่ครับ นี่มันสุกแล้วพี่น้องนี่ มันสุกแล้วสิเป็นแนวนี้พี่น้อง มันสุกแล้วสิเป็นแนวนี้ เห็นไหมครับ สุกแล้วนะครับ สิกินให้เบิ่งบ่เชื่อพี่น้อง หวานพี่น้อง หวาน แต่หากอยากแยะจักหน่อยครับพี่น้อง ฝนตกใส่ หวานพี่น้อง หวาน หมากตอนแล่นพี่น้อง หมากตอนแล่น บ่ได้ตั้งใจมาเก็บพี่น้อง ตั้งใจผ่านมาซื่อๆพี่น้อง ได้แกงน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับ ไปเมือพี่น้อง เมือฝนละตก นี่เห็ดหยังนะพี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดดินครับ พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้องบ่เอา ไปครับพี่น้อง เมือ